บิ๊กดุงลั่นสานต่อเรือดำน้ำกู้เรือหลวงสุโขทัยให้จบภายใน1 ปี บิ๊กดุงลั่นสานต่อเรือดำน้ำกู้เรือหลวงสุโขทัยให้จบภายใน1 ปียึดโปร่งใสตรงไปตรงมาผุดมอตโต้เด็ดปลุกใจกำลังพล วันที่ 29 กันยายน 66 ที่กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือพบทร.คนใหม่ให้สัมภาษณ์ภายหลังรับตำแหน่งพบทร.ว่าการนำกองทัพเรือใน1 ปีข้างหน้านี้ตนจะบังคับบัญชากำลังพลในทุกระดับเพื่อวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1 จะปกป้องและรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 2 จะนำนโยบายรัฐบาลและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมในโอกาสแรก 3 จะเป็นปีแห่งการกวดขันระเบียบวินัยกำลังพลให้ปฏิบัติตามคำสั่งระเบียบข้อบังคับข้อกำหนดที่มีอยู่แล้วอย.ห้างจริงจัง 4 จะเป็นปีแห่งการดูแลสิทธิประโยชน์สวัสดิการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้แก่กำลังพลในทุกระดับเพื่อให้มีขวัญกำลังใจที่จะร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ของตนเองมาอย่างมีประสิทธิภาพ 5 จะดูแลความมั่นคงทางทะเลจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติและนำยุทโธปกรณ์มาสนับสนุนรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราให้เจริญรุ่งเรือง 6 จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้กองทัพเรือเป็นหน่วยงานที่ประชาชนชาวไทยเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ 7 จะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการและทำให้ทะเลไทยปลอดภัยและมีความมั่นคง โดยในปีนี้ผมได้กำหนดมอตโต้เพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของกำลังพลทุกระดับไว้คือเทิดทูนสถาบันยึดมั่นระเบียบวินัยประชาชนภูมิใจทะเลไทยมั่นคง เมื่อถามถึงกรณีเรื่องเรือดำน้ำเปลี่ยนเครื่องยนต์จีนที่จะนำส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นพลเรือเอกอดุงกล่าวว่าขอศึกษารายละเอียดอย่างที่ทราบพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์อดีตผบ.ทร.ได้ลงนามจากนั้นก็ส่งไปให้กองบัญชาการกองทัพไทยแล้วและตนจะดำเนินการโดยเร็วที่สุด เมื่อถามว่ากองทัพเรือพร้อมที่จะใช้เครื่องยนต์ของจีนหรือพร้อมที่จะให้ยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องเรือดำน้ำหรือไม่พลเรือเอกอดุงกล่าวว่ายังไม่ขอตอบขอไปศึกษาและขอให้เป็นไปตามที่พลเรือเอกเชิงชายดำเนินการ เมื่อถามว่ามีแผนรองรับหรือไม่กรณีที่รัฐบาลตัดสินใจเรือดำน้ำไปอีกทางหนึ่งพลเรือเอกอดุงกล่าวว่าการตัดสินใจของรัฐบาลหรือกองทัพเรือตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของกองทัพเรือและประเทศชาติจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด ส่วนความคืบหน้าการกู้เรือหลวงสุโขทัยพลเรือเอกอดุงกล่าวว่าเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาได้เปิดเชิญชวนให้บริษัทเอกชนเข้ามาประมูลการกู้เรียบร้อยแล้วซึ่งครั้งที่ยกเลิกไปทางพลเรือเอกเชิงชายก็ได้ระบุแล้วว่าไม่มีอะไรผิดเพียงแต่ว่าเมื่อเปิดซองแล้วทุกบริษัทใส่เอกสารมาไม่ครบ ดังนั้นวันที่ 19 ตุลาคมนี้จะมีการยื่นซองประมูลใหม่ซึ่งถือเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆของการกู้เรือหลวงสุโขทัยและในเดือนกุมภาพันธ์ 67 จะทยอยนำเรือขึ้น เมื่อถามถึงกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้จเรทหารมาตรวจสอบความเรียบร้อยเรื่องการกู้เรือหลวงสุโขทัยพลเรือเอกอดุงระบุว่ายังไม่ได้อ่านข่าวแต่ในฐานะเป็นประธานกู้เรือเราทำด้วยความตรงไปตรงมาทุกอย่างส่วนที่ทางการเมืองจับตาดูมีความกดดันห่วงอะไรหรือไม่นั้นตนไม่ห่วงอะไรเลยกองทัพเรือจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนและทำอย่างตรงไปตรงมายืนยันว่าทั้งสองเรื่องนี้จะต้องเสร็จในยุคของตน